เอานะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะนี่กับใน map Parkour Housing นะครับในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel อีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น การกระโดดที่ ultra hardcore นะครับ
Easy game easy life จังวะ
เออว่ะก็ดู easy อยู่นะ
ที่หายไป easy ละ
ไม่ตรงนี้ easy ก็ง่ายนะเว้ยคือมึงจะกระโดดอย่างนั้นไปเพื่ออะไรวะ กูก็กระโดดแบบโง่ๆเนี่ยมึงก็เหยียบบน carpet แล้วมึงก็กระโดดแค่นี้ เออ
ไปแล้วชิดตก
กระโดด carpet สิเพื่อนใจเย็นสิ สองเมตร
อาเพจที่มันเป็น เป็นอะไรวะจำไม่ได้
เป็นขาเป็ด
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
เดี๋ยวบนขาเป็ดไก่ขาเป็ดสิเพื่อน ท่านน่าจะได้ลิ้มรสถึงรสชาติอัน โอชา
ที่หายกูอ๋อไอ้เหี้ยบินแน่ทำบ๊ายบาย
<laughs> อะไรบิน
แนวบิน
ทำไมวะ
โอชาโอชาประยุทธ์ประยุทธ์จันทร์โอชา
เฮ้ยกี้ตรงนี้ไปไงวะ
อ่ะไหน
ตรงเนี้ยอ๋อโอเคได้เลย
ไอ้เหี้ย เออ เอา
เออ
บ๊ายบายเฟรน
ต้องทำเสียงหมูซ่าหมูซ่าปวดหัวเออ เออ
ไอ้สัส เฮ้ยแมปไอ้อันนี้อันนี้ไม่มีโทรเลยเว้ยของจริง
ที่ไม่เหมือนไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้แบบปวดหัวกันแบบกูปวดหัวแบบ
โทรเยอะชิบหายเลย
กูปวดหัวกันแบบมันมากเลย ประตูรับเธอเข้าสู่ดินแดนโอชา
เย่
ประยุทธ์โอชา
ไม่ไม่ไม่บินก็จ่อฝาแค่นั้นแหละ
ประยุทธ์โอชา เกก
อืม
ผม cover ไม่เป็นครับทำยังไงผมถึงจะ cover เก่ง
โอเวอร์
ก่อนอื่นน้องต้องไปหาใบไม้สีแฉกมาก่อนเดี๋ยวน้องจะ cover เป็น
ไม่ใช่มันคนละอย่าง
ก็ cover ป่าวะ cover นี่คือต้องป้องกันนะเว้ย
เออ
cover
อันนั้นมันคนละโคเวอร์
อ่าเอาล่ะ ขนาดมีคนถามผมอยาก cover อยาก cover เพลงเนี่ย
อ้าวแล้วมึงไปไงวะเหี้ย เฮ้ยกูไปไม่ได้อย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย Follow this เอ็ม ซี the owner
เฮ้ยกูขับไปไม่ได้ทางมึงไปไงตรงเนี้ย เนี่ย อีทาม
ฮะ
มึงไปไงทามตรงเนี้ยกูไปไม่ได้เนี่ย
ตรงไหน
ไอ้ตรงทางดึงเจี้ยนไปนั่นน่ะช่องแคบมะละกอ
ก็โดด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 ลงมาโดดมา
เออตรง เนี่ยไอ้เหี้ยกูเดินไม่ไป
ขอขอกูให้กดโดดกระโดดกระโดดมา
What the fuck hacker
I am a Superman ปาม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  ปาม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  ไอ้ก็ตกมาล่างไอ้สัตว์
นั่นแหละดีโชคร้ายอ่ะเนี่ยลากสุดเลยเหรอ
เออ พาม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  ลัคกี้แม่งเป็นเกย์
ไปไม่ได้จริงนะ
ลัคกี้แม่งโคตรเกย์เกย์
ไปไม่ได้ค่ะมันทำไปยังไง ไอ้ทางกูไปไม่ได้จริงๆนะอันเนี้ย
ใช่เหรอเพื่อน
เออ
มึงใช้พลังของปาร์คคิลเลอร์ไว้พลังแห่งการเป็น
ไม่ ใช่ไม่ใช่มึงไม่บอกหรอก หรอมาได้แล้ว
บอกแล้ว
มึงไป มึงไปฝั่งโปลิสใช่ไหม
ไม่กูไปฝั่งไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้
โอเนอร์นะ
เออคนสร้างสุดหล่อ ไอ้เชี่ยแม่งหลง
ไอ้ห่าโปลิสมันหลอกควาย
แม่งหลงตัวเองเหมือนไอ้ต้าเลยคนสร้างอะ ใครมันคำถามมันคือใครหล่อที่สุดแล้วมันก็มีมันกับไอ้ตำรวจ
ทำไม
เอ้ยไม่ได้ police ดิ pilot อ่า pilot แล้วมัน
ไพลอตมันก็หลอกไอ้ห่าสรุปมันหลอกหมดเลย
ไม่ของกูไม่หล่อของกูลงมาข้างล่างไงแล้วกูก็มาโดดข้างล่างต่อ ข้างล่างเป็นทางที่เราไม่เคยโดดเมื่อกี้
เหรอ
ใช่แล้วเพื่อนโอ้โหตรงนี้แหละยากสุดแล้ว Here we go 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 อ๋อ กูไม่ได้โดดอันนี้มานานนะเนี่ย
ไม่ใช่แหละ
เนี่ยกูจะถึงกูจะถึงจุดจบแล้วเนี่ย
จุดจบของชีวิต
มันจะหยุดตรงนี้ มันจะจบแค่นี้
อ้าวไอ้เหี้ย complete นะ
ขอบคุณครับแอดมิน
อ่าได้ Resident Evil ด้วย อ้าวแล้วไปไงต่อวะตรงเนี้ยลงโอ้โหไอ้เหี้ย มุกเดิมเลย
โอเคครับยอมรับประกาศดิโอเคครับเหมือน part นี้ผมจบแล้วนะครับผม see you again นะเจอกันครับบ๊าย